IT Corner.
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ ITCORNER หลากหลายแง่มุมสาระน่ารู้รวมถึงนวัตกรรม และความก้าวหน้าทางวิทยาการด้านคอมพิวเตอร์ กับดิฉันปิยรัตน์มุกดี ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม มหาวิทยาลัยรามคำแหง RUTV สำหรับวันนี้มีเรื่องราวอะไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วรู้จักกับเทคโนโลยีบาร์โค้ดไปแล้ว มากันต่อที่เครื่องอ่านบาร์โค้ดค่ะ เครื่องอ่านบาร์โค้ดหรือ Barcode Reader นั้น ถือว่าเป็นอุปกรณ์รับข้อมูลที่คิดค้นขึ้น เพื่อนำเข้าข้อมูลที่เป็นรหัสแท่งโดยเฉพาะ โดยก่อนที่จะนำระบบการอ่านรหัสแท่งมาใช้งานใดๆ ต้องกำหนดมาตรฐานของรหัสแท่งที่ใช้ก่อน ซึ่งประกอบด้วยแถบสีดำค่ะ หลักการทำงานของเครื่องอ่านบาร์โค้ดก็คือทำการแปลข้อมูลจากรหัสบาร์โค้ดเป็นสัญญาณดิจิทัลผ่านคอมพิวเตอร์จากนั้นนำสัญญาณดิจิทัลที่ได้มาแปลงเป็นข้อมูลด้วยการถอดรหัสให้เป็นตัวเลข ตัวอักษร หรือสัญลักษณ์ที่ถูกบรรจุอยู่ในข้อมูล โดยการทำงานของเครื่องอ่านบาร์โค้ดจะทำหน้าที่ในการผลิตลำแสง ซึ่งดูดซึมส่วนที่เป็นแท่งดำทึบ และสะท้อนส่วนที่เป็นช่องว่างระหว่างแท่นสัญญาณที่สะท้อนขึ้นจะแปลเป็นตัวเลขตัวอักษรหรือสัญลักษณ์ โดยตัวถอดรหัสซึ่งอาจติดตั้งไว้ภายในเครื่องอ่านบาร์โค้ดหรือแยกกันกับเครื่องแล้วแต่ความเหมาะสมของลักษณะงาน เครื่องอ่านรหัสแท่งนี้ได้รับความนิยมมาก เพราะสามารถอำนวยความสะดวกในการนำเข้าข้อมูลแทนการนำเข้าข้อมูลผ่านทางคีย์บอร์ด นอกจากนี้ยังสามารถลดความผิดพลาดระหว่างการนำเข้าข้อมูลได้ด้วยเช่นกันค่ะ เครื่องอ่านบาร์โค้ดจำแนกได้2กลุ่มใหญ่ คือเครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบสัมผัส และเครื่องอ่านบาร์โค้ดไม่สัมผัส และยังสามารถแยกประเภทตามลักษณะการเคลื่อนย้าย โดยแบ่งกลุ่มเป็นเครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบเคลื่อนย้ายได้ และเครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบยึดติดกับที่ เครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบเคลื่อนย้ายได้ ส่วนมากจะมีหน่วยความจำในตัวเอง เพื่อเก็บข้อมูลที่อ่าน หรือบันทึกด้วยปุ่มกด สามารถนำอุปกรณ์ไปใช้งานได้ง่าย โดยสามารถพกพาได้การอ่านแต่ละครั้งจะนำเอาเครื่องอ่านเข้าไปยังตำแหน่งที่สินค้าอยู่ ส่วนมากเครื่องอ่านลักษณะนี้จะมีน้ำหนักเบา ส่วนแบบที่ไม่มีหน่วยความจำในตัวเอง จะทำงานแบบไร้สายเหมือนโทรศัพท์ไร้สายที่ใช้ภายในบ้าน ซึ่งมีข้อจำกัดเรื่องระยะทาง เครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบยึดติดกับที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ ส่วนมากจะติดตั้งกับด้านข้างหรือตำแหน่งใดๆที่เหมาะสมในแนวทางวิ่งของสายพานลำเลียง เพื่ออ่านรหัสที่ติดกับบรรจุภัณฑ์และเคลื่อนที่ผ่านไปตามระบบสายพานลำเลียง บางครั้งเครื่องอ่านประเภทนี้จะติดตั้งภายในอุปกรณ์ของระบบสายพานลำเลียง เพื่อให้สามารถอ่านได้โดยอัตโนมัติอีกรูปแบบที่เราเห็นกันมากจะฝังอยู่ที่โต๊ะแคชเชียร์ตามห้างสรรพสินค้า โดยแคชเชียร์จะนำสินค้าที่มีบาร์โค้ดมาจ่อหน้าเครื่องอ่านที่ฝังอยู่กับโต๊ะ หรือตั้งไว้ด้านข้าง เครื่องอ่านจะทำการอ่านบาร์โค้ดโดยอัตโนมัติ เมื่อมีวัตถุเคลื่อนไหวอยู่ข้างหน้าตัวเครื่อง เครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบสัมผัส เป็นอุปกรณ์ที่เวลาอ่านต้องสัมผัสกับผิวหน้าของรหัสแท่ง แบ่งเป็น 2 กลุ่มคือ เครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบปากกาหรือแวน เป็นเครื่องอ่านบาร์โค้ดที่มีลักษณะเหมือนหัวปากกา โดยมีปลายปากกาเป็นอุปกรณ์สำหรับผลิตลำแสงเพื่ออ่านข้อมูล น้ำหนักเบา พกพาสะดวก มีข้อจำกัดเรื่องคุณภาพฉลากต้องดีมาก เพราะหัวอ่านที่สัมผัสบนรหัสแท่งอาจจะทำให้รหัสลบหรือเสียหายได้ เหมาะสำหรับอ่านบาร์โค้ดบนเอกสารหรือคูปองค่ะ เครื่องอ่านบัตร เป็นเครื่องอ่านบาร์โค้ดที่ใช้รหัสแท่งจากบัตรหรือวัสดุอื่น โดยต้องรูดบัตรที่มีบาร์โค้ดนั้นลงในช่องเพื่ออ่านข้อมูล เหมาะสำหรับรูดบัตรที่มีบาร์โค้ด อ่านรหัสบาร์โค้ดจากบัตรประจำตัว เพื่อบันทึกเวลาหรือดูข้อมูลต่างๆ ด้วยตัวเจ้าของบัตรเองค่ะ เครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบไม่สัมผัส เป็นเครื่องอ่านบาร์โค้ดที่มีหลายรูปแบบจากแบบง่ายๆ ที่ลักษณะคล้ายปืนที่เห็นตามร้านขายปลีก จนถึงระบบ Pocket PC สามารถอ่านโดยห่างจากรหัสแท่ง ทำให้ทำงานได้สะดวกรวดเร็ว โดยแบ่งเป็นหลายชนิดดังนี้ เครื่องอ่านแบบ CCD เป็นเครื่องอ่านราคาถูก การทำงานจะอาศัยการสะท้อนของแสงจากรหัสแท่ง และช่องว่างแล้วเปลี่ยนเป็นสัญญาณวิดีโอ เครื่องอ่านแบบนี้ในเวลาอ่านจะไม่มีการเคลื่อนที่ชิ้นส่วน ความแม่นยำจะสูงกว่าแบบเลเซอร์ ใช้พลังงานน้อย อายุการใช้งานของอุปกรณ์ในการสร้างลำแสงจะยาวนานกว่า นอกจากนี้ยังเป็นแบบตัดวงจรไฟฟ้าอัตโนมัติ ในกรณีที่ไม่มีการใช้งานค่ะ เครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบ Linear Imaging เป็นเครื่องอ่านบาร์โค้ดที่ใช้หลักการอ่านโดยวิธีการจับภาพ โดยเลนส์รับภาพเช่นเดียวกับกล้องถ่ายรูป ทำให้ระบบหัวอ่านมีความสามารถในการอ่านในเชิงเลขาคณิตสูงกว่าเครื่องอ่านแบบ CCD สามารถอ่านบาร์โค้ดขนาดเล็กมากๆได้ เนื่องจากใช้การอ่านด้วยตัวเลนส์รับภาพ ทำให้จับภาพได้ระยะไกลขึ้น อ่านได้เร็วถึง 100-450 สแกนต่อวินาที ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าเครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบ Linear Imaging มีความสามารถในการอ่านและความเร็วเหนือกว่าแบบ CCD แต่มีความทนทานเหมือนกัน และการอ่านในระยะไกลได้เทียบเท่ามาตรฐานของเครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบเลเซอร์ค่ะ เครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบเลเซอร์ เครื่องอ่านบาร์โค้ดชนิดนี้มีวิธีการทำงานคือ เมื่อกดปุ่มอ่านรหัสจะเกิดลำแสงเลเซอร์ ซึ่งมีกระจกเงาเคลื่อนที่มารับแสง แล้วสะท้อนไปตกกระทบกับรหัส และผ่านเป็นแนวเส้นตรงเพียงครั้งเดียว ลำแสงที่ยิงออกมาจะมีขนาดเล็กด้วยความถี่เดียว ไม่กระจายออกไปนอกเขตที่ต้องการ ทำให้สามารถอ่านรหัสที่มีขนาดเล็กได้ดี เครื่องอ่านแบบเลเซอร์ยังสามารถแบ่งประเภทของการอ่านแบบลักษณะเฉพาะได้อีกค่ะ เครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบเลเซอร์ชนิดหลายเส้น เหมาะสำหรับการอ่านบาร์โค้ดแบบติดตั้งอยู่กับที่ โดยอ่านบาร์โค้ดที่กล่อง ซึ่งมีตำแหน่งบาร์โค้ดไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน โดยทั่วไปเครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบนี้จะมีเส้นเลเซอร์ตั้งแต่ 2 ถึง 10 เส้น เป็นเส้นเลเซอร์ในแนวขนานกันค่ะ เครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบเลเซอร์ชนิดหลายเส้นหลายทิศทาง เป็นแสงเลเซอร์มากกว่า 10 เส้น อยู่ในแนวขนานกันและตัดกันไปมาเหมือนตะข่าย ทำให้สามารถอ่านบาร์โค้ดได้หลายทิศทางค่ะ และนี่คือเรื่องราวของบาร์โค้ดตลอด 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น อย่าลืมติดตามชมนะคะ